รู้ไหมว่า Apple Watch เขามีฟีเจอร์ตรวจจับการหยุดหายใจขณะนอนหลับแล้วนะ แต่จะใช้ได้ต้องตั้งค่ากันก่อน ขั้นแรกเราก็ต้องไปเปิดใช้ฟีเจอร์นี้บน iPhone กันก่อนค่ะ ทำได้ง่ายๆแบบนี้ เปิดแอปสุขภาพบน iPhone ของเรา แตะที่รูปโปรไฟล์ของเราที่มุมขวาบน แล้วก็เลือก checklist ด้านสุขภาพ แตะการแจ้งเตือนภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ แตะที่ตั้งค่า แล้วทำตามขั้นตอนบนหน้าจอได้เลย แค่นี้ Apple Watch ของเราก็จะเริ่มติดตามการหายใจของเราขณะนอนหลับแล้วค่ะ ซึ่งถ้าเรามีการรบกวนการหายใจในระดับที่สูงขึ้นบ่อยๆใน สามสิบ วัน เขาก็จะแจ้งเตือนเราว่าอาจมีความเสี่ยงต่อภาวะหยุดหายใจขณะหลับ แล้วเขาก็มีไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เราปรึกษาคุณหมอได้ด้วยนะ ดีมากๆเลย
แต่ไม่ใช่ Apple Watch ทุกรุ่นจะรองรับนะ Apple Watch รุ่นที่รองรับได้แก่ Watch Series เก้า Series สิบ และ Ultra สอง โดยต้องอัปเดตให้เป็น watchOS สิบเอ็ด ก่อนเลยนะจ๊ะ
ถึงแม้ว่า Apple Watch ของเราจะไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์ แต่อย่างน้อยเราก็มีข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็ยังมีข้อมูลไปคุยกับคุณหมอด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้รู้เรื่องดีๆแบบนี้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ